หาก็ได้เนาะอีน้อง
ล่าสุดแม่น้องเทนโทรลงมาคนงานต้มในหนา
ตายโลดคะแนน
<laughs> ได้ได้เปื่อยเฮาก็เกี่ยวอยู่สองมือเนาะ
ตายแต่กูดิเลยเนาะ
<laughs> เกี่ยว
เดียวประเทศยังดอก
เกี่ยวอยู่สองมือพี่น้องหน้าหน้าสี่ไห่มื้อนี้ก็เกี่ยวไห่นี่กับไห่นี่
สองมืออยู่แล้วกันสามสี่คนนี่
มื้ออื่นก็เกี่ยวไห่นั่นกับไห่นั่น
สามสี่คนนั้นไม่ได้เลย
เกี่ยวให้นี่ก็ให้นั่นบ่
เออมื้อนี้ก็เกี่ยวไห่น้ำเผานี้กับไห่ลุ่มนี้ <laughs> มื้ออื่นก็ไห่กกยอกับไห่กกตะแบง
สองผัวเมียได้สนะ
อันช่องพ่อเมียก็แจ็คยังรถแล้ว
สองผัวเมียน่ะบ่ลงมาบ่
มาช่องพ่อเมียนั่น
ของผมมีลงมามันก็จะได้ลายทำใดปะเอ้ย มันคือลายคนไหน
กะกระเทยนุ่มโตแน่คือว่าแม่เสร็จมาบอกตะกี้ว่าแม่สิมาเองละแม่แม่ไปในเมือง
ฉันลายคนเออแม่นเขาเชื่อ
การเด้อจ้ะ
ฮะ
การเด้
เอ้ยกันนั่นแหล้วเฮาก็เมื่อบอกตีกันนั่นแหล้วของว่าของงันของว่า หนูหลีดหมอกอดเนาะกะซุมเจ้ากะหากะหกอีกันหั่นเด้กะเจ็ดแปดเจ้าของหั่นเด้ปะเอื้อยนับนั่น
ไล่ไปแล้วเจ้าของ
ก็คือสิแล้วว่ะ
ขนาดต้องไล่เด้อแบบนี้เด้อลุบคะแนน
มึงไล่ว่าอีน้องเถอะหนังมันต้อง
คนในเฮือน ตัวนั้นมาสติ้งอะเด้อันนึงแล้วก็ของเจ้าของนี่เด้
บรรยากาศคือเป็นแนวนี้เนาะบัดนี้ ล่าสุดพี่น้อง
หาแล้วมันก่อง่ายของเขา
ล่าสุด คนงานโตนบ่มา ได้แต่ปะเอื้อยกับสิพาปะเอื้อยเกี่ยวฮอดพู้นแหละ
โตนผู้หนึ่งอีน้อง
ทุ่มหนึ่ง
กูกับสิโตนคือกันเด้อบ่มีคนงาน
หมดแล้วเฮากาเฮากาเกี่ยวฮอดทุ่มหนึ่งปะเอื้อย
วันละห้าร้อยบ่
<laughs> เออมีอยู่สองใบ
จะเข้ามึง
มีอยู่สองใบหาร้อย
นี่สปอนเซอร์กูเพิ่นได้ให้กูทักอันนี้
เออสิจ่ายดอกนี่สปอนเซอร์นะ
สุดยอด
ว่าห้องโตหักไปเลยเลยเนาะถามไอ้นอนว่ามันบ่ได้อยู่ได้ว่าสันหน้าสติงมันก็บ่ได้อยู่เกี่ยวมันไปวัด
ปีสองมื้อกูบ่ได้อยู่สองมื้อมื้อแรกกูก็ไปเกี่ยวข้าวเอออยู่หน้า
เมื่อเมื่อทำอีนั้นเมื่อเกี่ยวเขาว่าสัน เมื่อที่ช่องนั้นไปวัดว่าสัน
ไปทำบุญไปวัด
อืม
เออบ่ได้เกี่ยวปีนี้นะ
พอดีแล้วสิป้าเจ้าชื่อ
บ่ได้อยู่สองมื้อกับบ่อยู่สอง
ฝนกระตกสองมื้อ
ดีนะเจ้าบุลงไปนะฝนตกหำ
อายุเข่าอีกโอ้ย
ถ้าเจ้าลง อันถ้าเจ้าลงแห้งสิแห้งกว่าหัน
มาอยู่บ้านน่ะบ่ได้แห้งไปได้ได้ ขนาด นี่โง่เดียว
มันแล้วมันคือมืดกึบอยู่ทางนั้นครับเพื่อน
ฮะ
เราคือมืดกึบอยู่ทางนั้น
มืดกับมันมืดก่ายนะ ก่ายนะกูได้อยู่ทางทางดำกู มันมามันมาหอดหน้าแล้วมันถ่ายเบิด จะติดแรงหรือเปล่า คันมาเลยเป็นท่ายไปโลดตกเพราะนิดนึงนะ แป้งกับทอดบกเปียกครับ ทั้งทางดำอะไรอีที่และหมังมืด
เออ
ทำมาทั้งบ้านนะน้ำหงทางหรืออุ้ย
พ้นแห้งอะไรได้ปะเอ่ย
มือห้อยเขาไปมันหึงนะ น้ำน่ะเทียมที่อยู่
เมื่อกูไปวัดนะ
เมื่อวันศุกร์
ว่านขึ้นนี่นะ
เออเมื่อกูไปวัด
เมื่อวันศุกร์นะแห้งอะไร
เกี่ยวแต่คุณน้าหยอมา
ใช่
คุณนะ
เกี่ยวแต่พุ่น
ลงไปก็ได้ได้แหกไปนี่นี่คือเก่าแล้ว
เพื่อจะโทษแหก
อืม แต่ว่าแล้วลงนี่ก็แหกเจ้ยคือเปื่อยคือเก่าน่ะมันไปบ่ได้
คนงานตูนบ่เลยยังหน้าสี่ให้นี่ก็ได้เนาะ หน้าสี่ให้นี่ก็ข้าแม่นตัดได้น้ำก็ สิให้พอบังคับตัดว่ะมันหักตัดบ่ได้
มันได้อยู่
ใช่
ให้น้อง
ให้น้องมีน้ำ นี่แถวนี้ตัดบ่ได้บ่
ให้ก็ได้อยู่
ให้นี่ได้เลย
มันได้อยู่ดอกหมา
ขึ้นกินข้าวแล้วเอาจักลงมาตัดน้ำ
นี่มัน นี่มัน
โอ้ยสิไปซื้อให้เฮ้ยน้ำมันนั่น
ถ้าเห็นกระตัดแล้วเลย
เอ้ย บ่ได้คนงานกับบ่ไปยังขึ้นกินข้าวลงมาให้พ่อบังคับ ตัดน้ำ ว่าบ่ได้คนงานก็ขึ้นกินข้าวลงมาเอาจักลงมาตัดน้ำหมองมันตัดได้ก็ได้ ยังหน้าสี่ให้พี่น้องเอ้ย ยังหน้าสี่ให้กะให้ใหญ่เนาะให้ใหญ่ซองเลยกะให้กกย่อนะก็บ่ได้ใหญ่ปานใดดอกเลยกะ อันนี้พอไก่น้อยก็ตัดแล้วเมื่อวานนี่ ยังสี่ให้นี่แล้ว ว่าอยากให้มันวิทย์พ้นพี่น้องเอ้ยจ้างคนมาใส่สี่หาคนว่ะคนงานพามาต้มต้มแม่น้องเทนบ่านี่แม่น้องเทนน่ะเป็นคนหาคนงานให้ คนงาน
เกี่ยวเด้อเขาให้น้องแล้ว เราบอกเกี่ยวแล้วปุ่
เกี่ยวปะเอ้ย บัดบัดแล้วเขาหน้าเฮาแล้วไปเกี่ยวเอาในเด้อเขาเจ้านั่น
แล้วสิเกี่ยวไปยังเราปั่นเบิดแหละ
เคยลาบอกว่าให้มันเช้าเอ้ยเกี่ยวเขาขึ้นมาในเด้อว่าสัน
เกี่ยวขึ้นไปเห็นยัง
เกี่ยวไปให้เป็ดให้ไก่เห็นแล้วเนาะ
เกี่ยวเอาอะไรกันแล้ว
สวัสดีนะแม่เอ้ย ปะเอ้ยมาเกี่ยวแต่ผีไป
สบายดีพี่น้อง
ต้องขีดแต่ตามเชื่อจะได้ขีดนี่
มันเป็นหยัง
งานบอดี้เองทะเล ต้องไปแต่ก็ต้องสองแยกไปสองอย่าง
อืม
เนี่ยจะเอาเบิร์ดไปเบิร์ดไปไว้ไว้
บอกว่าอีแม่ซ้อนกับผัวกับโบมาน่ะ
สัญญาณบุดีแห้งเน็ตกระเปือง
บัดป้าเอื้อยไปเกาหลีนี่แล้วพวกเติมเน็ตสี
พัทยาได้สวดไปเล่เต็ม
<laughs> พี่น้องป้าเอื้อยน่ะสิ กับโบฮู้ว่าสิได้ไปหรือบ่เนาะป้าเอื้อย
ที่ไปลงทะเบียนสัมภาษณ์
แต่ว่าสิไปลงทะเบียนหั่นเด้พี่น้องว่าสิไปสัมภาษณ์ผ่านบ่หั่นนะ
ที่ไปสุขภาพผ่านบ่
ไปตรวจสุขภาพผ่านบ่แต่ว่าสิไปสิไปลงทะเบียนไว้เนาะ
กินคอลลาเจนอยู่ประจัก ฮะ
บ่ได้กินแต่เฮิงแล้วมันยังสิมีอยู่บ่
ว้าไปที่มือนั่นเด้
จะตีมันก็นี่น้อง
<laughs> กินโซดาล่างพี่น้องป้าเอื้อย กินโซดาล่าง
มึงมาปั้นเข่าเฮาหันเด้ ว่ายังแต่ปะเอื้อยกับซาจ้อยว่าแต่เอ้า
ห่วย อยู่จะแจ้ง
แต่ว่าแล้วมามองว่ายังแต่ปะเอื้อยกับซาจ้อยว่าสู้กันอยู่เอ้า
มีแม่ซ้อนจะอ้ายแม่
ว่าพื้นอันว่าพื้นยิ่งจอยน่ะกะ โทรหานาง โทรหานางกับบ่ฮับ ส่งข้อความเสียงนางกับบ่ตอบ
อืมไปเกี่ยวเขาจ้าง
หากเมื่อวานนี้นางไปเกี่ยวเขายายแป้ <coughs>
เมื่อก่อนน่ะก็เห็นนั่งขี่เสื้อ
อืม
เสื้อ
ห่วย
จอยคันบ่ได้ไปเกี่ยวเขาไซแล้วมาเกี่ยวเขาซอยเนี่ยเด้อ จ้างสมู นางกับมิดซอยม้อยหากคันเห็นหน้านางผัดถามอยู่ บัดส่งก่อความเสียงหาผัดมิดซอยม้อย
โอ้บางทีนั่งบริษัทโทรศัพท์ไปอีน้องโทรศัพท์อยู่เฮือน
อืม ไปแต่คน
นางอ่านได้ปะเอื่อย
อ่านบ่
อืม นางอ่าน
ไปแต่คน มาเสียวหน้าของด้วยข่อยกับเขากลางนะ
จิโน่ก็เมื่อเกี่ยวเขาแล้วเนาะ มอบ่ทันได้แล้วเฮ้ย
เขาบ่ได้ใช้ขาวขาวลายบ่นะข่อยปัง
โง่มาเกี่ยวขาวมึง
อืม
หมอก็ใส่ขาวๆบ่
ไม่ใช่ของขาว เมื่อนี่จะมีใคร
คือว่าแล้วขาวๆแล้วเนาะของเพื่อสิลงได้หน้าหมอก็สิลงพู
แย่งแล้ว ไปด้ามก็แล้วแล้วบอก
แล้วละได
ไว้เนาะ
เออเขาเจ้าตัดปะเอ้ยเขามีแต่ตัดสองเครื่อง
สองเครื่องพู
มีแต่ตัดเราบ่ได้ค่อยเกี่ยวได้
มันบ่ได้ยากแล้วก็หอดสองเครื่องจาก สี่คนหาคนต่อเครื่องเครื่องหนึ่งเนาะ มันก็ไวแล้วเหรอ
หากินมาหากินอย่างเดียวบ่จ้าง รอบเดียวแต่หากินอย่างเดียวเลยบ่ เดี๋ยวห้องยายเตะบ่
กินอะไร
ห้องยายเตะมันหาหาไปกินยังวะ จ้างแล้วเจ็ดพันหาหาไปกินเลย
อืม อืมบ่ได้เห็นหยังเจ็ดพัน
เขาเมา
มาปั่นย่างคนขึ้นเหล้าเรียบร้อย
ในเจ็ดพันน่ะ
อืม
เขาเมาเหรอ
นี่ว่าเมื่อก่อนเนาะอินทรว่าจักแม่นบ่แม่นบ่ฮู้คือกัน
หน้าทงบักใหญ่หันใด
จ้างเขาตัดเขายางคนขึ้นเหล้าเรียบร้อยนะ เปิดจะหัน สองคนได้เจ็ดพัน
สองคนหนึ่ง เขาก็ได้ผู้ซ้ำปัญหาเนาะเปื่อย
หาไปกินว่าสัน ขึ้น
บอว่าเพื่อนว่าเจ็ดพันนะฮะว่าผู้เมามันสิถืออยู่ใด ก็สิว่าถือนะหน้าเราบักลายหนึ่งบ่แม่นบ่เปื่อย
เราเฮ็ดบ่ได้เบิดที
แต่เราเฮ็ดบ่เบิดอืม
นี่เราเกี่ยวแล้วแล้วโจรเขาเลี้ยวไปได้เห็นนะเนาะ
อืม
เขาว่านเด้
กระเทยนมโตมาแล้วตะกี้
เขาอ่านแน่เขาก็สิอ่านว่าเขาว่าน
ตะกี้ว่าแม่สิมา
เขาว่านนั่นแหละเขาก็
แม่ผัดไปในเมือง
ตัวมันสิไว้แน่เขาก็
พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน
เขาว่านมันผัดบ่ได้เสมอเนาะคันเขาตัดเอามันผัดไว้ได้
เปื่อยเอาลงมากินพี่บ่เขา
พอกินไม่ใช่ก็ได้
ยันว่าข้านย่างขึ้น
ขี้ข้าอยู่ได้สักพัก